สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ William S V Magnetic Fancon
We Magnetic Fancon จริงๆก็อยากจะแบบว่าแบบแนะนำแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าชุดคุณเนี่ย
ทำไมอะครับ
เริ่มก็เอาเลยเหรอ
ก็สูตรไง
สูตรอ่ะก็สูตรก็ถูกครับ สูตรก็ถูก แต่ข้างหลังใช่สูตรเปล่า
สูตรทำไมอ่ะ
เอาจริงๆนะ
โป๊เหรอ
ตัวพี่โถม นี่ก็
ห่วงเหรอ
แค่เปิดเพลงสองเพลงแรกก็เอาเลยนะครับ
ก็นี่มันแค่ออเดิร์ฟเท่านั้นแหละ
ออเดิร์ฟเท่านั้นอ่ะเป็นไงเมื่อกี้ชอบไหมครับ ขอให้ชอบอยู่ที่เพลงอย่าไม่ต้องไปชอบแผ่นหลังของพี่ผมนะฮะอันนั้นผมเก็บไว้ดูคนเดียว
แหมทำกับไม่เคยเห็น
นี่ก็เพลงเดียวเท่านั้นแหละมามา มากลับไปที่
เอาไปไหนอะ
main stage ดีกว่า
อ๋อ
เราอยากเห็นแฟนๆแบบ
โอเคได้พอดี
ทั่ว ทั่วอะไร ทั่ว ทั่วต่างๆทั่ว
อ่าทั่วหอทั่วหอ เฮ้ยกล้องตับ
ไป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 
พ่อแม่ยังไม่ห่วงเท่านี้เลย
โอเค
มันแค่แฟชั่นคิดมาก
ผมคิดว่าเพลงแหละ
อ่ะ
ชอบไปใหญ่เลยเนาะอะไรอย่างเงี้ย มา ก็ผมว่าทุกคนอาจจะรู้เลยว่า magnetic นี่คืออะไร magnetic ก็คือแม่เหล็กนั่นเองครับ ก็คือแม่เหล็กมันแบบว่าดึงดูดกันนะครับ เป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดนะครับ ไม่ใช่อื่นดูดกันนะครับ เป็นแม่เหล็กที่ดูดกันนะใช่ แล้วก็อย่างละขั้วใช่ไหมที่มาชนกัน
ใช่ก็จริงๆเนี่ยคำว่า we เนี่ยมันนอกจากคำว่าภาษาอังกฤษที่แปลว่าเราแล้วเนี่ย
อืม
มันก็คือ William S
อ๋อ
ประกอบกันมันก็ได้ทั้งสองความหมายก็เลยเป็นที่มาของชื่อ fancon ของพวกเรานะครับผม
อืม แล้วชอบไหมที่แบบวิลเลียมกับเอสติดกันเนี่ยชอบปะ
เอ่อ ชอบ
มันผมมันชอบไปมีมอย่างเงี้ย โดนโดนเงี้ยโดนช็อตเงี้ย ชอบใช่ไหมชอบ ผมชอบจริงๆไงก็เลยเสียงสูงไง
อ่า
อ่ะ
ชอบทำไมอ่ะถ้าไม่ชอบไม่อยู่หรอก ใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องถามแล้วมั้ง
อ่ะ
น้องชาย มีอะไรพูดครับ
แค่พี่น้องเหรอครับ อ่ะ
อืม
ผมอยากเช็คเสียงทุกคนดีกว่า คือลองเช็คเสียงแบบจริงๆจังๆที่ไม่ได้กรี๊ดอย่างเงี้ย
ฮะ
แบบไม่เพราะว่าผมได้ยินว่าวิลเลียมเอสเนี่ย เวสตี้เนี่ยของทุกคนเนี่ย เป็นนักร้องทั้งนั้นเลย ผมก็รู้อยู่แล้วว่าแฟนคลับวิลเลียมเอสต้องร้องเพลงเพราะ
เริ่มกลัวแทนละ คือเราจะเช็คเสียงแบบไหนกัน
ดูนะครับทุกคนผมจะมีสิ่งนี้เรียกว่ามือ
ครับ
นะครับ อันนี้ฮาจำไว้นะ ฮา
โห
ไป
เขายังอยากเช็คเสียงกับเราอยู่ไหมเนี่ย
ต้องทำอันนี้บังคับ
โอ้ นี่ บังคับด้วย
มา อันนี้เป็นโน้ตตัวแรกนะครับ ตัวนี้โน้ตตัวที่สอง
ใครคือผู้โชคร้าย
นี่โน้ตตัวสาม อะไร ไม่เอาเหรอ นะงั้นคุณจะร้องอะไรออกมาแต่ขอให้ดังที่สุดได้ไหม
โอเค โอเค
ได้ปะ หนึ่ง สองสาม เฮ้ย เบาไปปะ
ลองถอดเอียร์ก่อนไหม
เบาไปเยอะเลยไม่ได้อ่ะอย่างเงี้ยผมเสียใจนะ
ให้เขาเก็บแรงไว้ก่อน โชว์ตั้งหลายโชว์
อ่ะผมขอสุดท้ายได้ไหมสุดท้ายเลยสุดท้ายได้ไหม
ได้ไหมครับ
อ่ะอันนี้คือนี่คือต่ำสุดนี่คือสูงสุดผมลดที่สองโน้ตเลยเนี่ย ได้ไหมเป็นห้าห้าทุกคนดูนะหนึ่งสองสาม
คือเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่มันยากขนาดนั้น ชีวิตอะมันยากอยู่แล้ว ไม่ต้องหาอะไรให้มันยากเพิ่มเติม
แต่ทุกคนเก่งเลยนะ
โอเค
ชอบ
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 ชอบทุกคนเลยเหรอ
ชอบพี่อ่ะ นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องการใช่ไหมครับ
อ่ะ ผมว่าตอนเนี้ยทุกคนพร้อมแล้วแหละ
พร้อมไปไหน
อ่ะจะหยุดแค่นี้เลย จะไม่ทำอะไรแล้ว บอกชอบปุ๊บหยุดเลย
อ่ะ fancon ก็ต้องมีเพลงอะเนาะ ซึ่งเพลงต่อไปเนี่ย ผมขอโละเสื้อตัวนี้ทิ้งได้ไหม เอาเอาออกได้ไหมไม่ชอบตัวเนี้ย
อ่ะปกติก็เชื่อฟังอยู่แล้วก็ทำก็ได้
อ่ะ
เตรียมเสื้อไว้เหรอ
ไม่มีนะไม่ได้เตรียม เอ้า
โอ้โห มาพอดีเลยเนี่ย
โห ตกใจ ขอถอดเสื้อได้ไหมครับ
อ่าอ่าอ่า
เพื่อความ เพื่อความสบายใจของ partner พร้อมไหมครับ
อืม
พร้อมจริงปะวะ เพลงต่อไปเนี่ยเป็นเพลงที่ ต้องเท้าความไปนิดนึงครับ ว่า
โห
เท้าไปไกลนิดนึง
กิโลครับ
ผมอยู่ในรถ พี เอส ใช่ไหมแล้วก็จะฟังเพลงเพลงหนึ่งบ่อยมากๆ
ผมเล่นมุกคุณไม่ไม่ฟังเลยอ่ะ
คุณเล่นเหรอเมื่อกี้
เออไม่เล่นแล้ว
เฮ้ย
เราจะได้เข้ากับมูดเพลงถัดไปของเราไง
อ๋อโอเคงั้นแยกเหมือนเดิม ก็คือเพลงต่อไปก็ต่อไป
ทำดี
สรุปทุกคนต้องวอร์มเสียงหรือกูต้องวอร์มเสียงตอนนี้ โอเค เพลงต่อไปเป็นเพลงที่พวกเราสองคนชอบมากๆแล้วก็คิดว่า เวสตี้หลายๆคนน่าจะทายถูกครับว่าเป็นเพลงอะไร
ๆซึ่ง การที่เราเลือกเพลงมามีจุดลิงก์อยู่แล้ว แต่ผมอยากให้ทุกคน ฝ่ายเอาเอาเอง
ได้ จำยังอ่ะ อาจจะ
ยังไงครับ
ไปดูเลยครับว่าเป็นเพลงอะไร
ไปดู